เรามาบุกงาน motor show กันนะครับ ครอบครัวนี่หัวติดเบาะทุกคน
Laser light อยู่ใน iX 2ได้600 เมตรเลย
เดี๋ยวคันนี้จองเอา
อัน นั้นกระเป๋าตังค์ ตายแล้ว
นี่ครับ
โอ้ดีใจมากๆที่เจอกันแบบบังเอิญนะ
โอ้โหบังเอิญเจอกัน
ไฮไลท์นะครับก็คือเจ้า
ครับ
Pacesetter
ไฮไลท์จริงๆ นั่นก็คือ EQ5
Yeah, you had to face it. Let's get back to basics. I'ma take the shot like it's a vaccination. I don't have the patience. I'ma shoot right now. Yeah, we undefeated and you gon' lose right now. Like click, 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 swish. I can switch it up anytime like this. I'm a videographer and I'm on the verse. So when I shoot my shot, I don't miss. Gonna take the shot.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมไมค์ LK Auto Trade วันนี้นะครับเรามาบุกงาน motor show กันนะครับ ครั้งที่ 38 ใครที่มาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องฉีดวัคซีนมานะฮะมาตรการคุมเข้มจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยกันดีกว่าไปกันเลยครับ เข้ามานี่ตื่นเต้นมากเลยนะฮะอุ้ยไอ้ตายไว้กี่ ก็ตอนนี้มองแล้วก็ น้ำลายจะไหลนะครับก็ต้องบอกว่าบูธของ Porsche นะครับสาวๆน่ารักมากเลยนะครับและข้างๆผมคุณณัชชา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่เราก็คุ้นเคยกันดีนะครับไปกดติดตามช่องณัชชาได้เลยนะครับผม
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
นี่ไปดูได้เลยนะครับผมก็ติดตามเขาอยู่นะครับ
ได้เลยค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่เลยนี่เลยคุณณัชชานะครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างครับ
ค่ะ คือจะเป็นเจ้าตัว Cayenne Turbo GT นะคะแล้ว
Cayenne Turbo GT
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วครับ
บ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่เลยค่ะ
ไป
คันนี้เลย
นี่เลย
เป็นแบบคันเดียวในไทยนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19 ล้าน5แสน
<laughs> ราคา
เริ่มต้นนะ แต่คันนี้
เริ่มต้นอยู่ที่ 19.5 ล้าน
ใช่ เป็นเทพแห่ง SUV ค่ะ หรือว่าเป็น SUV ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะคะ ก็ด้วยแรงม้าของเขาเนี่ยสูงสุดถึง 640 แรงม้านะคะ
640 แรงม้า
0ถึง100 3.3 วินาที
ซุปเปอร์คาร์ในคราบ SUV
ซุปเปอร์ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไล่ลึก
หลายลึกหลายลึกเห็นอย่างนี้ครอบครัวนี่หัวติดเบาะทุกคน
อย่างนั้นเลยค่ะ
<laughs> หัวติดเบาะทุกคนเลยนะครับที่นั่งกันนี้
ใช่ค่ะ
19 ล้านกว่านี่คือสเปคอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วภายในงานเนี่ยแคมเปญเป็นยังไงครับ
จะเป็นในส่วนของแถมนะคะ ก็คือจะเป็นพวก gift voucher เป็นส่วนลดติดฟิล์มกับทางเรา
แอบมาคุยกับคุณณชาได้ไหม ก็เดี๋ยวให้น้องพิมพาชมหน่อยในบูธ BM นี่เห็นข้างๆนี่
ได้ค่ะ ได้ ข้างๆคัน
หลังคาหายไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยว
เขาเก็บค่ะ
อ๋อเขาเก็บอ๋ออันนี้หลังคาพับเก็บนะผมนึกว่าหลังคาหายไปไหน
มันสามารถเก็บได้ ใช่ ไม่ได้มีใครถอดไปนะคะ
อ๋อไม่มีใครถอดไปใช่ไหมนี่
ใช่คันนี้จะเป็น Z4 M40i ตัวท็อปเลย
บอกก็ตัวท็อปแสดงว่ามันมีตัวรองท็อป
ใช่ค่ะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น 3 แรงม้าเขาก็จะ
ครับตัวนั้นก็ราคาน่าจะ safe ลงอีกป่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็แรงม้าก็จะน้อยลงมาหน่อย แต่ว่าซิ่งเหมือนเดิม
ซิ่งเหมือนเดิมนะ
ใช่ สายสปอร์ต ใครชอบ roadster ต้องจัดแล้วใช่
สปอร์ต โดนแน่ๆต้องโดนแน่ๆนะใครชอบแบบสาวก
ใช่ค่ะ
Z4 อย่าพลาดเลย
ใช่ค่ะด้านขวา
มาจัดได้เลยนี่
คันนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกัน
น้องพิมพ์ present หน่อยนี่ไฮไลท์หน่อย
ที่เพิ่งเปิดตัว จะบอกว่าเปิดตัวในงานนี้เลย
โอ้
เป็นสีเทาพิเศษด้วย
ไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งเห็นในงานนี้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวในงานนั่นเอง
ใช่ครับ <laughs> ซีรีส์6ฮะ
เป็นไฟหน้าแบบ LED ด้วย
ไฟของ BM นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
จะมีเป็นไฟแบบ Adaptive นะคะ
Adaptive
ท็อปสุดเลยจะเป็น Laser Light ที่เราเห็นอยู่ใน iX ซึ่งถ้าเปิดไฟสูงสามารถส่องได้สูงสุดถึง 600 เมตรเลย อีกนิดนึงเกือบกิโลนึงแล้วนะคะ
โอ้โห เกือบกิโลอยู่นะฮะส่องไปทีนี่บอกเลยว่าหมดซอยครับ
เปิดแทนเสาไฟหมู่บ้านเลย
<laughs> ว่าเลย
แล้วที่สำคัญตัวนี้สาดส่องทะลุหมอกด้วยเขาไม่มีไฟตัดหมอก
คือไฟหมอกอยู่ในนี้แล้ว
ใช่ค่ะ เลยเป็นที่มาของคำว่าสาดส่องทะลุหมอกนั่นเอง
โอ้โห
ที่สำคัญกระจังหน้า Active Air Stream ด้วยเปิดปิด
กระจังหน้าเป็นไง อะไรเซอร์แบล็กอะไรนะครับ อะไรเซอร์แบล็กนะครับ
อีกทีหนึ่ง Active Air Stream สามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติ
เก๋เก๋เก๋เก
ใช่
๋
บางทีที่เห็นเปิดอยู่ อันนี้มันไม่ได้เปิดอัตโนมัตินะคะ
อ่ะ
มีคนถอดไป
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เปิดค่ะนี
นี่โอ้โห
่
frameless ด้วย
ประตูเป็น frameless ด้วย
จะไปไหนครับบนเนี้ยปูนไม่ใช่รถไฟครับเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนั้นรถไฟค่ะ
โอเค
ขับเองก็เท่ จะนั่งด้านหลังเป็นผู้โดยสารก็ดูดี
เดี๋ยวคันนี้จองเอากระเป๋าตังค์
อัน นั้นกระเป๋าตังค์
นี่ครับถือว่ากว้างใหญ่เนาะคันนี้
ตายแล้ว ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถผู้บริหารสไตล์สปอร์ตก็ว่าได้
สำหรับบูธ BM น้องพิมพ์คนเดียวขายหมดนี่
สาธุค่ะ
<laughs> ขายหมดรุ่น ครับผม
โอเคครับวันนี้ครับอยู่ช่อง Channel ของ LK Auto Trade นะครับผมเควิน BK นะครับสวัสดีครับผมก็
นี่ ขอบคุณพี่เควินครับที่เข้ามาช่วยในช่อง
ข้างๆผมนะครับ ยินดีครับผมดีใจมากๆวันนี้เจอกันแบบบังเอิญนะไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหบังเอิญเจอกันวันนี้พี่เควินมาชมอะไรครับพี่
นี่เป้าหมายหลักของเราจริงๆอยากจะมาอัปเดตพวกรถพอร์ช
พิตตี้
อันนั้นเรื่องหลักเลยครับ
<laughs> เราเห็น lotus เราใส่
ครับ
lotus
ใช่
เป็นไงบ้างพี่เควิน
รู้สึกว่ามีมาโชว์2คันใช่ป่ะพี่ยังไม่ได้เดินไปดูเลยไงเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูหน่อยนะ
โอเคนะโอเคนะโอเคนะพี่
ตัวใหม่ว่าไงเอมิราครับ
เก็บตังค์ก่อนครับพี่
เก็บตังค์ <laughs> โอ้ยสบายอยู่แล้วระดับน้องไม้นะฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในบูธของ mini
ครับผม
วันนี้ในบูธของ mini เนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ในบูธของ mini นะครับหลักๆเลยที่เป็นจุดเด่นหรือไฮไลท์นะครับก็คือเจ้า
ครับ
mini ที่เป็นรถนำขบวนชื่อว่า Pacesetter เป็นรถนำขบวนเราเอามาโชว์ในงานนะครับให้เห็นว่าตัวนี้เป็นตัวแต่งที่มาเหมือนแต่งเหมือน John Cooper Works เป็นรถไฟฟ้า
อันนี้เป็นรถไฟฟ้า
ใช่เป็นรถนำขบวนที่เป็นรถไฟฟ้า electric ครับเครื่องเดียวกับตัวรถที่เราขายเป็น product เป็น production ปกติเลย อันนี้คือเรามาโชว์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็มายืนอยู่ข้างๆรถอะไรนะพี่เต้คันนี้
สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น CS53 ครับ
53
4MATIC Plus ครับ ช่วงล่างเครื่องยนต์เป็นกระจังหน้า
อ๋อ ตัวกันชนหน้า
กระชนตัวใหม่นะครับพวงมาลัยใหม่
ตัว AMG นะ
ใช่
ใครสนใจคันนี้เป็นไงพี่
ที่ครับ มาได้เลยครับ ราคาอยู่ที่5,500,000ครับ
5,570,000 เท่านั้นนะฮะสำหรับสายแรง
หมื่นครับ
แรงมาเท่าไหร่พี่เนี่ยคันนี้
ตัวนี้ฮะ435ครับ
โอ้โหแรงแบบ
สดๆครับ
เอาเรื่องนะ
ครับขับสนุกด้วยใช่ครับ
สายครอบครัวต้องโดนนะสำหรับคันนี้ สำหรับเจ้าตัว C300e นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับ ต้องบอกว่าเป็น New Generation อะยุคนี้เนาะมันก็จะต้องไฟฟ้าล้วนไม่ก็เป็น plug-in ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ 2,790,000 บาท แต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะเสียตังค์เยอะนะครับ ที่ร้าน LK Auto Trade เราก็มีนะครับ ไปดูได้มีสีดำ <laughs> แต่เราไปดูไฮไลท์จริง ๆ ดีกว่า นั่นก็คือ EQ5 ไป EQ5 กันดีกว่าเฮ้ย EQS นี่หว่าพูดผิด ก็เรามาเจอตัวไฮไลท์จริงๆของ Mercedes-Benz นะครับ ก็คือเจ้าตัว EQS นะครับ ตัว EQS นะครับ ก็จะแบ่งเป็นรุ่นย่อยอีกนะครับ และเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะ แล้ววิ่งได้ไกลมากๆนะครับ และเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่ชอบรถสไตล์รถไฟฟ้าล้วนนะครับ และเป็นสาวกของเบนซ์เนี่ยไม่ควรพลาดรถคันนี้นะครับ ดูดิดีไซน์เนี่ยนึกว่าเอามาจาก concept car เลย ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับรถชื่อว่ารุ่นอะไรนะพี่
e-tron GT Quattro Performance ครับ
นี่ต้องบอกว่าสาวก Audi ต้องรู้จักคำว่า Quattro
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของ Audi คือ Quattro เลยครับ
อันนี้เป็นสีพิเศษไหมครับ
สีพิเศษสำหรับ Audi ตัว e-tron GT ครับ
นี่ใครขับ e-tron GT ทั้งทีนะ สีนี้
ใช่ครับ
บ่งบอกเลย และภายในครับพี่วุฒิ
ภายในเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าออกแบบดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลย ตัวระบบเกียร์ที่เป็นสำหรับ Audi e-tron GT ก็ยังไม่พอครับมาพร้อมในส่วนของหน้าจอ Virtual Cockpit มาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอ My Touch Screen ยังแถมยังมีหลังคาไฮไลท์ของตัว Audi e-tron GT
หลังคาก็เป็นไฮไลท์เลยฮะเรียบหรูสปอร์ตไฮเทคด้วยสิล้อนี่ขอบอะไรครับเนี่ยล้อใหญ่มากล้อ
ใช่ครับ
RS เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นล้อ iSport นะครับ
ล้อจานเบรกนี่จัดแบบเต็มๆซุ้มกันไปเลย
ใช่ครับ
Audi นี่ขึ้นชื่อเรื่องไฟดูไฟท้ายเขาครับเรียกว่าไฟอะไรครับเนี่ย
จริงๆแล้วตัวนี้เป็น LED ครับ
ครับ
เป็นไฟ LED ซึ่งออกแบบมาแบบทั้งแผงเลย ราคาคันนี้อยู่ที่ 6,799,000 บาท
6,799,000 บาท
99,000 บาทใช่ครับ
โอ้โห ราคาถือว่าไม่แรงมากนะ e-tron GT และเป็นของ Audi นี่ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดและด้วยสีนี้ด้วยเป็นสีพิเศษ
แนะนำครับ
นี่ครับสาวๆในบูธพิตตี้ต้องบอกว่ารถสวยแล้วนะครับคนยืนข้างรถสวยกว่านะครับโบกมือหน่อยได้ไหมครับ <laughs> นี่ครับสวยจริงนะฮะ <laughs> คนหรือรถครับทุกคนชอบอะไรนะครับคอมเมนต์มา <laughs> นี่เลยครับเจ้า Audi TT RS นะครับสีเขียวแบบว่าแป๊ดๆเลยนะครับและงานนี้พลาดไปไม่ได้ครับสำหรับเจ้ารถเปิดตัว Audi A3 Sportback ต้องเรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์และราคาไม่แรงใครอยากขับ Audi เริ่มต้นคันนี้เลย ต้องบอกว่า hyundai เนี่ยรถตู้ของเขาเนี่ย Staria นะครับจะเห็นเลยว่าเป็นรถตู้ที่อวกาศมากๆรุ่นนี้นี่ถือว่า ผมว่าดีครับ <laughs> ดีครับ <laughs> ดีครับ Mitsubishi Motor ไฮไลท์ของเขานี่น่าจะเป็น Pajero ถ้าผมจำไม่ผิดนะกับ Xpander Edition เฮ้ยด้านขวาเลยเนี่ยสิงห์เฟอร์รารี่กิจกรรมมีกิจกรรมให้เล่นด้วยสำหรับใครที่กลัวเบื่อสิงห์จัดให้ขับรถ test แบบนี้ด้วยนะฮะถือว่าเป็นเกมที่ฮิตกันอยู่แล้วล่ะรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับสายเล่นเกมแบบสนุกสนานเนี่ยที่เนี่ยโอเค <laughs> ประมาณนั้น แบรนด์ที่มีมานานมากๆแต่เขาหายไป 6 ปีแต่วันนี้เขากลับมาแล้วสำหรับเจ้าแบรนด์ Lotus คนที่ชอบรถสไตล์โกคาร์ทนะครับต้องนี่เลยครับมีจำหน่ายแต่ว่าจำนวนน้อยมากพอหมดล็อตนี้ไปเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับจะกลายเป็น Lotus ที่เป็นไฟฟ้านะครับกับที่เป็น SUV นะครับ Lotus ที่เข้ามาโชว์2คันนี้นะครับจะเป็น Lotus ตัว Elite 220 นะครับและที่เห็นอยู่นี้สีแดงนะครับสไตล์ดิบๆเทียบเท่าซูเปอร์คาร์ Lotus ผมบอกเลยผมก็ใช้อยู่จัดไปเลย Lotus อ่ะดีอยู่แล้ว ค่าย Lotus เนี่ยกลับมาอีกแล้ว
ครับ ครับยินดีนะครับยินดีมากจากที่เราหายไปหลายปีนะครับ
ครับผม
Lotus Car Thailand กลับมาเปิดตัวในงาน Motor Expo
ดีใจมากครับดีใจมาก
ครั้งแรกในปีนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามีไฮไลท์อยู่ 2 คัน คือเป็น Exige
ครับ
Sport 350 แล้วก็ Elite Sport 220 นะครับรวมถึงรถรุ่นใหม่อย่าง
ครับ
Emira ก็เปิดจองในงานด้วยครับผมได้เห็นกันปีหน้าแน่นอนครับ
เขาเรียกว่าโกคาร์ท track
ใช่ เป็น
Track Use
Racing Inspire Racing Inspire ตัวนี้จะเป็นมีการ revise หลายอย่างครับ อย่างถ้าพี่ไม้เห็นเนี่ยจะรู้ว่าเบรกเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเก่าเนี่ยฝาหลังจะเป็นกระจก
ครับผม
อันนี้จะเป็นแบบไฟเบอร์แล้วแบบเน้นน้ำหนักเบา
ฝาหลังเป็นไฟเบอร์
เน้นเบากว่าเดิมเบากว่าเดิมเยอะครับ
อ๋อ กี่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือแค่ตันหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ตันหนึ่ง
ตันหนึ่งแรงม้าเพิ่มขึ้นครับผม 350 แรงม้า
โอ้โห ถ้า 350แรงม้าแต่ต้องบอกว่าน้ำหนักตันหนึ่งกับ350แรงม้านี่ต้องคูณ2ไหมฮะคุณพี่
ครับ แรงมากแรงมากครับ ก็คือน้ำหนักตัว power to weight ratio อะ300 กว่าม้าต่อ 1 ต่อตันเท่านั้นเองครับผมต่อตันคือเยอะมาก
อ๋อ
เยอะมากสำหรับน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าวัดกันครับผม
โอ้เพราะว่าซุปเปอร์คาร์บางรุ่นเนี่ยต้องถือว่าน้ำหนักเขาเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะมาบอกว่าแรงม้า350เนี่ยน้อยไม่ได้เลยจริงๆแล้วมันต้องคูณ2นะ
ใช่ใช่ถ้าขับกันจริงๆอ่ะขับเหมือนรถ500-600
มันต้องคูณ2
ม้าเลยครับ
อือหือแล้วคันนี้เสนอราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่
คันนี้เปิดที่9ล้านจุด29 ครับ
แล้วคันนี้มัน limited ไหมฮะ
เรียนตรงๆเลยนะครับว่าเท่าที่เรารู้ข่าวมา Lotus เนี่ยเลิกผลิต
ครับผม ครับ
Elise กับ Exige แล้ว ถ้าคนไหนอยากได้ Lotus ที่เป็นมีความเป็นดิบ ความเป็น original เนี่ยโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการที่จะได้ขับ Lotus ป้ายแดงในแบบ original ต่อไปจะเป็น Emira ซึ่งจะเป็นรุ่นที่แบบว่า Infotainment จะมีความสะดวกสบาย Daily Use ได้แต่ถ้าความสนุกแบบนี้โอกาสสุดท้ายเดียวที่นี่ที่เดียว
ครับ อยากขับ lotus ป้ายแดงมาในงานนี้เลย
ครับผม
แล้วมาหาน้องบ๊อบบี้เลย
ได้ครับ ยินดีครับ
ฮาวา H6 นะครับคันนี้เนี่ยมาแรงยังไงดียังไงนะครับคันนี้มันยังไงพี่ข้อมูล
เบื้องต้นนะครับเป็นรถยนต์ไฮบริดสมรรถนะสูงครับผมตัวเครื่องยนต์เป็น
ครับ
1.5 ลิตรเทอร์โบได้แรงม้าแรงบิดที่ค่อนข้างสูงครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
อ๋อ ตัวนี้เป็น plug-in
เป็นไฮบริดธรรมดาครับ
เป็นไฮบริดธรรมดาราคาเป็นไงพี่
ใช่ก็ ราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาทครับที่ตัวท็อป
อันนี้ถือว่าใหญ่สุดไหมพี่
ใหญ่สุดครับ
แล้วมีอะไรที่น่าสนใจไหมพี่สำหรับค่ายฮาวาเนี่ย
ฮาวาวครับโจไลออน
ฮาวาโจไลออนต่างกับคันนั้นยังไงพี่
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยนึงจะเป็น
เป็น SUV ขนาดเล็ก
ใช่ครับเป็น BSUV ถ้าเกิดเทียบกันตัวนู้นก็จะเป็น
อ๋อ
CSUV ราคาก็
ถือว่าดีไหมพี่ soft ลงมา
รองลงมาใช่ครับผม
soft ลงมา
soft ลงมาแล้วก็
โหแต่หน้าเขาดูหล่อมากนะฮะ
<laughs> ก็ให้มาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันคือแบบดูเนี่ยดูภายนอกเหมือนแบบเกือบเข้า CSUV แล้วอะถ้านั่งภายในด้วยจะรู้เลยว่าโอ้โถงมาก
ดูไปออกแนวแบบ X3
ประมาณ X1 แล้วกันตัวนี้
ประมาณ X1
ใช่ครับ
โหแต่ผมมองว่าใหญ่มากเลยนะฮะค่ายน้องใหม่มาแรงนะครับฮาวา
ใช่ครับ
แล้วพี่ไวกิ้งรู้เกี่ยวกับไอ Ora Cat อะไร Good Cat อะไรไหมฮะ
Ora Good Cat เหรอครับก็จะโชว์อยู่ด้านนู้นครับ
พอทราบไหมฮะ รบกวนพี่ไวกิ้งอีกทีนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับผม
ไปต่อ แมวที่ดี Ora Good Cat คันนี้
ครับผมก็จะเป็น Ora Good Cat ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเป็นสีพิเศษก็จะมีสีเบจหลังคาน้ำตาล
ดีไซน์น่ารักจริงๆนะฮะเครื่องยนต์อะไรครับเป็น
จะเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับผม
อ๋อคันนี้
ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ถึง500 กิโลเลย
โอ้โห500เลยเหรอพี่
ใช่ครับผม
โอ้โหเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆได้เลยนะฮะคือดูน่ารักที่สุดของงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้า
ใช่ครับ
Ora Good Cat